สวัสดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดหยังล่ะ
มือนี้วันที่หนึ่ง
สิมาเฮ็ดหยัง
ธันวา สิพามาขอหวยในต้น อันใดน้อยยายสอน
เกล็ดมรกต
เกล็ดมรกตจ้า
มันออกสิบเก้าใบบ่
อันนี้เพิ่นออกสิบเก้าใบจ้านี่ก็เลยมาปลูกแล้วก็สิมาลงเอา
อ๋อก็เลยผูกเอาผ้ายแดงผูก
ใบแดงผูกสิมาเอา
ก็เลยสิมาลงเอา
สิมาลงเอาจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่ง
วันนี้วันที่หนึ่งหาขอโชคขอลาภนะเพิ่น
เอาสลาบก็ต้องเพิ่นเด้อมื้อนี้
เออ
โอ้ยมันลมแห้งพี่น้องจุดบ่ได้
เอาลงข้างล่างก็ได้
น่ะนั่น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 
จะได้ก็ให้โชคให้มาเด้อ อย่าขัดอย่าขวางได้เจ้าแม่ธรณี
มันบังก่อน
เจ้าที่เจ้าทาง ลูกก็มีธูป มีเทียน ธูปจักดอก
สิบหกดอกสิบหกดอก
ธูปสิบหกดอก มาบอกมากล่าว ให้เปิดทางให้เด้อจ้ะ โอ้ยลมแห้งแต่พี่น้องจ๋า
ต้องแห้งไงวะนี่
อืมเดี๋ยวยายสอนสัญญาไปตั้งผลก็เด้อ
ดูสิได้บ่นี่
นี่พี่น้องตัวเนี้ยกำลังเพิ่นออกปูรูเห็นบ่นี่งามจนว่าแม่พี่น้องเอ้ย
ก็อยากเอาใส่น้ำต้นเพิ่นนี่ตีนี่ยายสอนโอ้หุ่นหักเหรอ
เออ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 
โอ
สร้าง้เพิ่นลมแห้งลมแห้งก็สร้าง
ย ลงแห้งโหด ได้บ่ได้โอ้ย สีเด้อพี่น้อง
อืมเอาต่างนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขากล่องถือหดไม้ซักเท้า บอกกล่าวแม่ธรณีเปิดทางให้แน่เด้อ
เออแม่เท่าอันนี้
เขาบอกว่าคำอืม
แก้วตาทิพย์ ที่อยู่บนนี้ก็ได้ลูกถึงมาขอหวยวันที่หนึ่งธันวาก็ให้
อืม
ได้สามตู้ตรงๆเด้อให้สิบันฟ้ามาลืมเด้อ
เออโอ้ยโอ้ยเพิ่นออกมามันสิล่นใบเพิ่น
โอ้ยคุณยายบ่ได้หดน้ำ
<laughs>
เลือดถูกกับบ่ลง
มันสิลวกใบเพิ่นได
โอ้ย ลวกดอก โอ้ย
เอาแทงลงโอ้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 
เอาเอาเอา
แทงถืออันนั้นบ่ นี่นับนับขึ้นมาตั้งแต่พุ่น สิบเก้าใบเพิ่นว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าไปได้พี่น้อง
อืม อืมสิบเก้าใบเลยเพิ่นว่า
นี่ก็จุดธูปอันขอหวยเลย
<laughs> โควิดบ่ยายกรเลยพากันมาหาโชคหาลาภบ่
โควิดพี่น้องอยู่บ่ได้
นี่มักแตงสี่ล่ะเพิ่นขึ้นนี่เพิ่นออกดอกเด้อไดพี่น้องต้นต้นออกดอกยายสอนสิถ่ายเบิ่งเพิ่นเพิ่นโรยแล้วแหละ ต้นออกดอกอะ
โอ้ยบังกันเลย โอ้ย อยู่ได้ปะ
บังเอาบังเอา มามามาลุ้นนำกัน น้องสาวคนหนึ่งกำลังย่างมาเบิ่ง นี่ต้นที่ออกดอกนี่
ใช่
นี่เพิ่นอันนี้ไปแล้ว
โอ้ยหาหกหกหาง
นี่เห็นบอกเพิ่นออกดอกมานี่
เจ้าหนึ่งกับพ่อเอาสอนปิดบอสมิยายหนึ่ง
อืม เพิ่นออกดอกให้โชคให้ลาภอันเด้
เอ้
ผาแดงผูกแล้วนี่โอ้โอ้โอ้
ผูกมังดอกคนนี้
โอ้ขอสามโต้เด้อนี่
อืม
ไม่ดูไม่เป็นหนาวอ่ะ
หนาวลมแห้งแห้งแห้งยังวะพัดอยู่บึนบึนอยู่
นี่น้อยายสอน
ฮะ เอออยากกินกับว่าตัดเอา เดี๋ยวทำมาลุ้นกันด้วยจ้าพี่น้องว่าสิได้ตัวใด
นั่งแบบพับเพียบ
นางทั้งสี่นี่ละ
เรียบร้อย
ลมแห้งๆเดี๋ยวประกาศให้เร็วๆนี่ล่ะ ทารุ่นทารุ่นพี่น้องทารุ่น มันเริ่มเห็นแล้วพี่น้องเริ่มเห็นเลขเจ็ดแล้วอุ้ยเบิ่งลม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้องต้นนี้นี่เพิ่นออกในอันนี้นะ อย่างจอมปลวก ปลูกไว้เลยๆน้องหัวพี่น้องนี่กั้นแดดกั้นฝนไปนี่ดอกไม้ก็เด่น เนาะ เดี๋ยวจะได้รุ่นมันเห็นเหล็กเจ็ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวถ่าแป๊บนึงเด้อ ลมแห้งอีหลีได้เปิด เปิด เปิด โอ้ยสุดยอด เปิดพี่น้อง โอ้จะมาพัดกล่องวะ อืมอืม อืมใกล้สมัยฮอตสุดเลยพี่น้องเอ้ย ได้เลขอะไร เห็นเลขเจ็ดตัวหนึ่งแล้ว มาลุ้นกันตัวที่สองเด้อ พี่น้องจ้า ให้โชคให้มานพุทธขู่สุขคนเด้อ เห็นตัวใดยายก่อน ฮะ
ไอ้เลขเจ็ดตัวเดียว
ยายก่อนมานางจอบจคอเหรอพี่น้อง
ไอ้เลขเจ็ดตัวเดียวพี่น้อง
อืม
นั่นแหละยายถอนมือ
อันแหละมาที่นี่เพิ่นกับเป็นสีดำๆน่ะเห็นบ่
อืม
สีดำๆเลขหกบ่
จับ
จักเลขหกจักเลขหยังถ้าเบิ่งเอานี่พี่น้อง บ้านพี่น้องลมแห้งบ่บ้านยะสอนลมอีหลีได้นี่ พัดสังกะสีดังผึ่งผึ่งอยู่พุ่น ให้ตัวใดยายก่อน
เอาให้แต่แต่เลขเจ็ดตัวเดียวแล้วอันนั้นก็ดำๆมันเป็นเจ็ดศูนย์หรอวะ
ก็จังดำได้มั้งสะ
สี่เป็นหกจังได้โอ้ยเป็นเลขแปดก็ได้ยายสอนแล้วบ่
นะก็ว่าล่ะจะสอนมาเลขแปดแหละ
เออ
เนาะ
แต่จะเป็นเลขแปดละอืมยังลุ้นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
เลขเขาจังสี่เธอสิจุดจบพี่น้องเอ้ย ตั้งหลายนาทีได้พี่น้อง
แปดกับเก้า
หมายเร็วๆแน่เด้อ จะได้โชคได้มานนำกัน
แปด เจ็ด
เลขแปดบ่
จะเป็นเลขเจ็ดเนาะ
เจ็ดแปดหก
เออเจ็ดแปดหกพี่น้อง
นั่นลูกสาวว่าเจ็ดแปดหกพี่น้อง
แม่นบ่ นั่นก็คือก็เป็นหกเนาะ
อืมมันสุดก่อน
เจ็ดแปดหกนี่แหละ
เจ็ดแปดหก
อืมเจ็ดแปดหกอีหลีไอ้สอนเห็นบอกว่าท่านได้จุดเห็นแต่หัวว่าว่าเจ็ดแปดหกไปก่อนแล้ว
อืม
เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดไปตี
อย่าไปดูใกล้ๆเอ้าทำไมมันควนแห้งล่ะบัดนี้เพิ่นลงข้างล่าง
สุดเหรอสุดเหรอ
สุดละสิเบิดบ่
อืม สุดเหรอ อ่า สุดเหรอยาย
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งซอยข่อยแน่เป็นเลขอีหยัง
เจ็ดแปดหก ขอให้รวยขอให้รวยเด้อพี่น้อง เห็นจ้าจ้าบ่พี่น้อง
เอาลงมานี่มานี่ยับ เรียงกล่อง
อืมอืม
ยางขาล่างก็เป็น
เจ็ดแปดหกเด้อ ให้เห็นแล้วแหละ สุขูสุคน
จบคลิปแค่นี้นะ
สาวหน่อยปะแป่ง อันนี้ของข่อยกระดังทำไมเขาไม่ซื้อ <laughs> ยายก่อน
เออ
ไม่ด่างเหมือนกันแต่ขายไม่ออก อยากได้แต่กล้วยด่าง
ว่าบ่
<laughs> เจ็ดแปดหกเด้อพี่น้องเด้อหักสุขูสุคนสมองสบอนเด้อจ้า สิพ่อเคนี่ละเด้อจ้า
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปลุ้นนำกันเด้อตอนแรงว่ายายสอนยายกรจะถูกหรือเปล่า